ครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาวิเคราะห์กันแบบ integrate นะครับประยุกต์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คือเมื่อไหร่ที่ กราฟมาอยู่บริเวณแนวรับแนวต้านหรือจุดสนใจเรานะครับ เราก็ต้อง predict นะครับว่าเอ๊ะ เราควรจะอยู่ฝั่งไหน นะครับด้วยราคามาดูมัน breakout ขึ้นไปนะฮะถ้าถ้ามองใน time frame แบบ หนึ่งชั่วโมงที่เห็นตอนนี้นะครับ breakout ขึ้นไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มองสีฟ้านะครับตอนนี้สีฟ้ามันใหญ่กว่า นะครับแสดงว่าสีฟ้าของ buy นะครับคือพูดง่ายๆคือผู้เล่นฝั่ง buy เนี่ยได้รับความเดือดร้อนและขาดทุนหนักกว่าฝั่ง sell ชัดเจนยิ่งกดก็ยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการเข้าออเดอร์ของเราเนี่ย ไปอยู่ฝั่งที่ ปลอดภัยกว่าคือน่าจะเป็นฝั่งทางออเดอร์ sell ถูกต้องไหมครับ ส่วนถ้าย้อนไปณเวลาที่ราคาที่เราดีดขึ้นไปมากๆนะครับ คนที่เป็นนักเทรดเดอร์ที่กลัวว่าจะตกรถนะครับเขาก็จะมาซื้อบริเวณ จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับคือ order buy stop เนี่ยมันก็เป็นออเดอร์ที่ลากราคาขึ้นไป แล้วกลุ่มคนที่เล่น break out นะครับก็จะโดนกับดักของ เอ่อปลาวาฬนะครับหรือว่าขาใหญ่ สถาบันการเงินต่างๆเล่นงานเอาโดยการดีดขึ้นไปราคาขึ้นไปทำให้ผู้เล่นฝั่ง buy stop ทั้งหลายเนี่ยเข้ามา เป็นฝั่งผู้ประสบภัยด้านนี้แทน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนน่ะที่ตั้งออเดอร์ buy ไว้นะครับ แล้วราคามันดีดขึ้นมาอ่ะตอนนี้เขาอาจจะได้กำไรอยู่สมมติบางคนที่เข้าตั้งแต่ช่วงตรงนี้เขาก็จะเป็นกำไรนะครับก็คือฝั่งสีส้มตรงเนี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยดูนะครับฝั่งคนที่เป็นกำไรมันอาจจะ ไม่ได้ช่วยทำนายอะไรเท่าไหร่แล้วถ้าไปคิดอย่างนั้นมันจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกจะให้มองเป็นตัวขาดทุนซะมากกว่านะครับแต่มองดูอย่างเงี้ยก็จะพบว่าซีกซีกด้านด้านนอกเนี่ยก็คือเป็นฝั่งบายที่ที่ดูโอเคกว่าณเวลาตอนนี้นะครับตอนประมาณตีหนึ่ง นะครับ แต่ว่า ออเดอร์ฝั่ง buy ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการทำ stop loss นะครับ stop loss หมายความว่าถ้า ราคาไม่ดีดขึ้นเนี่ยราคามันลงเนี่ย นะครับออเดอร์ฝั่งที่งอกขึ้นมาแทนก็จะเป็นฝั่งออเดอร์ ที่ชื่อว่า sell stop คำว่า stop loss นี่คือ stop loss ของ buy อ่ะในความหมายของทาง pending order มันก็คือ sell stop นั่นเอง ผมไล่ดูใหม่นะ ออเดอร์ฝั่ง buy stop เริ่มหายเพราะว่าเข้าเป็นผู้เล่นนะครับ แล้วก็ถอยอีกที ดูใหม่นะครับ buy stop เริ่มหายเริ่มหายฝั่ง sell stop ใหญ่ขึ้นมาแทนนะครับไอ้ sell stop ตรงนี้ที่มาเนี่ยก็คือฝั่งทาง order stop loss ของฝั่งฝั่ง buy นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ order stop loss ของฝั่ง buy เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นฝั่ง sell ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และหลังจากนั้นฝั่ง buy ที่เข้ามาหลังจากได้กำไรไม่นานนะครับ ก็เป็นฝั่งขาดทุนที่ค่อนข้างเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดู flow นิดหนึ่งว่าทิศทางมันน่าจะไปทางไหน เพราะฉะนั้นคนนี้มันก็น่าจะลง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 แล้วก็ลง นะครับ ต้องฝึกบ่อยๆ ค่อนข้างยากเข้าใจยากระดับยากมากนะครับ แต่อาจจะต้องดู flow เดี๋ยวผมมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งคือไปดูในเอ่อโบรกโอเอนด้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาพาเข้าไปดู อยากจะแนะนำสถานการณ์อีกสักสักช่วงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มามามาวิเคราะห์กันต่ออีกสักหน่อยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ